สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับผมผู้สารขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับวันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบนะครับก็จาก FC ของช่อง YouTube ของผมเองนะฮะก็ด้านซ้ายมือของผมเนี่ย FC จากเมืองกาญเลยครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น FC จากประจวบนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปส่งคันนี้นะฮะสีขาวส่วนคันนี้ก็จะไปส่งมาลืนที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมรีวิวมาระยะหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นรุ่นตอนเดียว 4x4 นะครับรุ่นนี้ของ Ford ก็ขายดีเป็นอย่างมากเลยนะครับสังเกตจากช่องผมเนี่ยจะมีรีวิวตัวตอนเดียว 4x4 ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ผมเนี่ยแต่งเต็มแบบนี้ให้เลยนะฮะวันนี้เอามาให้ลูกค้าดูเนี่ยจะเป็นแต่ง2แบบ2สไตล์นะฮะ2สีหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกเป็นสีขาวสีบรอนซ์เงินและสีดำนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่และความคุ้มค่าอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมคลิปนี้เนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมัวรออะไรครับไปชมกันเลย สำหรับเจ้าตัวซ้ายมือแล้วก็ขวามือของผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรุ่นตอนเดียว 4x4 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับตัวรุ่นเนี่ยจะเป็น STD 2.0L 4x4 นะครับเป็นตัวยกสูง 6MT ก็คือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะฮะเปิดตัวมาด้วยราคา 707,000 บาทครับมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะฮะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้าเลยครับแรงบิดให้ 405 นิวตันเมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นรอบต้นรอบปลายเนี่ยตามเท้าแน่นอนครับ นอกเหนือจากนี้ยังในเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับส่วนระบบความปลอดภัยระบบ การใช้งานเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวรถคันนี้นะฮะตัวแรกเลยจะเป็นตัวระบบ e-pass นะฮะพวงมาลัย e-pass แบบไฟฟ้าครับเป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยที่มีพวงมาลัย e-pass นะฮะพวงมาลัยตัวนี้ดียังไงนะฮะออกตัวมันจะเบาครับกับรถง่ายถอยจอดง่ายนะครับแต่ว่าขับความเร็วสูงเนี่ย เราวิ่งความเร็วสูงเนี่ยจะรู้ปลอดภัยเป็นอย่างมากเลยนะครับมันเป็นระบบของตัวพวงมาลัยนั่นเองนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีตัว diff lock เฟืองท้ายด้วยนะฮะ diff lock ไฟฟ้าเลยครับตัวนี้เราติดหล่มนะฮะกด diff lock ปุ๊บมันก็จะล็อกไว้เลยฮะใช้งานควบคู่กับตัว four low ได้เลยนะครับก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับมีโหมดปรับให้ด้วย 4 high 4 low นะฮะ 2 high ก็ท่านเลือกโหมดที่ท่านใช้ตามสภาพถนนได้เลยนะครับสายบรรทุกสายลุยห้ามพลาดจริงๆครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มัวรออะไรไปชมกันเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมขออนุญาตสาธิตความแตกต่างของตัวชุดไฟหน้าก่อนเลยนะครับ คันซ้ายมือเนี่ยจะเป็นชุดไฟ LED นะครับทั้งชุดเลยนะฮะจะเปลี่ยนทั้งตัวลูกแก้วด้านในด้วยครับสังเกตตรงตัวลูกแก้วจะเป็น red eye นะฮะจะเป็น red eye แล้วก็ตัว ขอบเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมด้วยเลยครับนอกเหนือจากนี้ยังมีเส้น daytime running light LED นะฮะ เส้น daytime running light ตัวนี้เลยนะครับก็ เป็นทรง C clamp หล่อๆเลยนะฮะกลางวันมันจะเปิดเองมันจะเป็นไฟ LED daytime นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไฟหรี่นะฮะตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีด้วยครับแล้วก็ผมเพิ่มเติมเป็นตัวไฟตัดหมอกด้วยนะฮะไฟตัดหมอก LED สีเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวเนี่ยผมไม่ได้ เปลี่ยนโคมด้านในนะฮะก็จะใช้เป็นตัวหลอดไส้เหมือนเดิมครับเราเพิ่มเติมเป็นตัวไฟ daytime running light ตัวนี้นะครับแล้วก็เราก็เพิ่มตัวไฟตัดหมอกด้านล่างให้กับตัวนี้นะฮะ ก็สิ่งที่แตกต่างของตัวไฟหน้าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า2คันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเต็มๆเลยว่ามันจะมีออปชันมีชุดแต่งต่างกันอย่างไรบ้างครับ สำหรับชุดแต่งเจ้า2คันนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวคันสีบรอนซ์เงินก่อนเลยครับคันสีบรอนซ์เงินเนี่ยผมยังไม่ได้ติดฟิล์มให้กับลูกค้านะฮะลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มบาน่า40รอบคัน60ฮะเป็นตัวเซรามิกยี่ห้ออันติเมตนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฝากระโปรงหน้านะฮะฝากระโปรงหน้าตัวนี้ก็สามารถติดสกู๊ปทรงฟิตนะครับคุมเต็มทั้งตัวฝากระโปรงได้เลยฮะถัดมาด้านล่างผมเปลี่ยนกระจังเป็นตัวกระจัง FORD สีดำนะครับเปลี่ยนตัวคาดกลางนะฮะส่วนตัว รวงผึ้งรังผึ้งระบายอากาศก็ยังเป็นบล็อกเดิมนะฮะเพราะว่าตัวเดิมมันจะแข็งแรงมากก็เลยไม่ได้ยกเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะแค่เป็นตัวคาดตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือ FORD เนี่ย คาดทับเข้าไปเฉยๆนะฮะส่วนตัวหนังสือ FORD ลูกค้าจะสามารถจะเลือกเป็นสีที่ท่านชอบได้นะฮะก็มีทั้งตัว two tone สี2สีนะฮะหรือว่าสีเดียวก็ได้ครับ ส่วนตัวกันชนครับกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกันชนเป็นสีดำด้านมาพร้อมตัวไฟตัดหมอกทรง C นะฮะ กันชนเนี่ยมันจะมีช่องระบายอากาศให้ตรงกลางด้วยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นห่วงลากจูงอเนกประสงค์นะฮะ ตัวกันชนจะเป็นสีดำด้านหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ ครบถ้วนฮะแต่งแล้วหล่อจริงนะครับเดี๋ยวมาดูคันขาวว่าชุดหน้าเป็นอย่างไรครับ ชุดหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวชุดกระจังหน้า Ford ครับ ส่วนตัวโลโก้ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาสลับดำด้านนะครับตัวนี้ ก็จะเล่นลายหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอก นะครับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหน้าทรง C clamp นะครับกันชนก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันเลยครับ ครับตัวนี้ก็ชุดหน้าหล่อจริงนะครับสำหรับเจ้าตัวตอนเดียวตัวนี้ครับ ส่วนเจ้าตัวล้อแม็กของคันนี้นะฮะล้อแม็กคันนี้จะเป็นตัวแม็กขอบ16ครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย up size เลยครับ up size ตัวยางนะฮะยางจะเป็น Maxxis Bighorn นะฮะ Maxxis MT ฮะยาง Bighorn 764ครับตัวนี้ สังเกตตรงหน้ายางนะครับยาง Bighorn เนี่ยหน้ายางมันจะหนากว่าตัว Monster AT ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับตัวนี้มันจะเน้นเรื่องการบรรทุกหนักได้เลยเพราะว่าตัวยางมันหนามากๆนะครับมันใช้ยาง ใหญ่ยางหนามากๆเลยครับ ส่วนตัวสเปคยางจะเป็น 26570 R16 นะครับ ส่วนเจ้าตัวแม็กก็จะเป็นตัวแม็ก คอบบ้านะฮะเป็นซุสคอบบ้าครับ เล่นลายหล่อๆอย่างนี้เลยสีดำด้านนะฮะ เพิ่มเติมเป็นตัวหมุดหลอกออฟโรดด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อเสียของตัวยางก็จะมีเสียงหอนเข้าตัวรถนิดหนึ่งนะครับ ส่วนซุ้มล้อลูกค้าท่านนี้ผมติดตั้งเป็นตัวซุ้มล้อเรียบครับ ซุ้มล้อตัวนี้ก็ไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะฮะ ก็เพิ่มการยิงซิลิโคนให้กับทางลูกค้าด้วยครับ ป้องกันน้ำเข้านะฮะ ระบบช่วงล่างก็ผมเคยแจ้งไปแล้วจะเป็นปีกนกกึ่งอิสระนะครับ พร้อมกันสะเทือนด้านหน้าด้วยเลยครับ มันจะทำให้ช่วงล่างเนี่ยนุ่มมากๆนะครับ ส่วนล้อแม็กคันสีบรอนซ์เงินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 16 เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแม็กมาเวลนะฮะ เป็นตัว Oasis นะครับ ส่วนยางจะเป็น Monster AT3 ครับ ก็จะเป็นยางที่ผมเคยแถมให้ทั่วไปนั่นเองนะครับ ตัวลายแม็กก็จะเล่นลายหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ ตัวนี้สเปคยางจะเป็น 265 70 R16 นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Big Horn เมื่อกี้เลย แต่ว่าหน้ายางมันจะเล็กกว่าฮะตัวนี้ ส่วนตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งใดๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งเป็นตัวซุ้มล้อหมุดให้กับท่านลูกค้าด้วยครับ แล้วก็ตัวด้านข้างท่านนี้ให้ผมติดตั้งเพิ่มเป็นตัวบันไดข้างครับ บันไดข้างสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะมีความแข็งแรงมากๆเลยฮะ ก็จะตีตาตัว Limitless ด้วยนะฮะ นี่นะครับ ตีตาอย่างนี้เลยนะครับ ครับตัวบันไดข้างแล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปครับ สกู๊ปโชว์ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านสลับสีดำเงานะครับ ส่วนเจ้าตัวกระจก มองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยแล้วนะฮะ เส้นไฟเลี้ยวก็จะวิ่งเส้นนี้นะครับ แล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำด้านครับ ผมแถมเพิ่มเป็นตัวกันสาดให้กับทางลูกค้าด้วยครับ กันสาดทั้งคู่หน้าเลยนะฮะ ส่วนเจ้าตัวคันขาวครับ คันขาวก็แต่งคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าคันขาวลูกค้าเลือกฟิล์มเป็นบานหน้า 60% ครับ รอบคัน 80% มันจะให้ ความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารนะครับ ไฟเลี้ยวก็มาพร้อมตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วครับ มือจับตัวนี้เนี่ยมีเบ้ามือจับเพิ่มเติมครับมีโลโก้ Ranger สีแดงด้วยครับ หล่อๆเลยนะฮะ ตัวนี้ก็แต่งสวยจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวตอนเดียวนะครับ ส่วนมิติด้านข้างครับ ก็จะมีตัวเหล็กอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ เอาไว้ผูกของผูกสัมภาระได้เลยครับ ตัวเหล็กก็จะยาวมาถึงตัวฝากระบะท้ายเลยครับ ครับยาวมาถึงนี่เลยนะฮะ ส่วนของเดิมทุกอย่างที่ผมตกแต่งไปก็คืนให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็กระบะไลเนอร์เนี่ย ตัวนี้กระบะไลเนอร์แท้จาก Ford เลยครับ แข็งแรงทนทานใช้ได้ยาวๆครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวนี้ฮะท่านใดต้องการติดตั้งพวก roll bar นะฮะ ตีคอก roll bar ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ ช่องเสียบสกรูฮะเสียบตัวน็อตนะฮะแกะตัวนี้ออกจะเป็นรูให้เลยนะฮะ ก็1 2 3 4 จุดเลยนะครับ ยึดได้เลยโดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถครับ Ford นี้ทำมาเพื่อสิ่งนี้แล้วนะฮะ ส่วนฝาท้ายคันนี้นะครับลูกค้าให้ผมเปลี่ยนไฟท้าย LED แบบ Wide Track ด้วยเลยครับตัวไฟเนี่ยมันจะเดินเส้นไฟหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวเม็ด LED นะฮะ ไฟตัวนี้ก็ท่านใดอยากให้ผมเปลี่ยนเพิ่มก็เสียติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ก็ด้านซ้ายจะเป็นโลโก้ 4x4 นะครับ สีโครเมียมครับตรงกลางก็จะเป็นตัว มือจับนะครับมือจับสีดำด้านครับฝาท้ายแล้วก็โลโก้ Ford ครับตีบล็อกนูนขึ้นมานะฮะตัวบล็อกจะเป็นสีดำครับส่วนด้านล่างสุดจะเป็นตาปั๊มนะครับเป็นฝาท้ายปั๊มมาเป็นร่องตัว Ranger นะฮะสามารถจะติดตั้งตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมได้ครับ ตัวหนังสืออะคริลิกก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนะฮะ ส่วนกันชนท้ายครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยตัว GOD นะครับไม่โอบนะฮะ กันชนตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพรีเมียมในตัวมันเลยนะฮะเป็นทรงออฟโรดอย่างนี้เลยนะครับเล่นลายหล่อๆเลยฮะ มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงด้วยครับ นะครับเป็นลายตัว G นะฮะส่วนตรงกลางก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยครับ เป็นไฟสีขาวนะฮะ ส่วนคันสีบรอนซ์เงินนะครับก็จะเปลี่ยน กันชนท้ายเหมือนกันครับแต่ว่าด้านข้างก็จะเป็นเหมือนตัวนี้เลยนะฮะ ครับอันนี้สำหรับด้านข้างก็ตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนด้านท้ายครับ ตัวนี้มีตัวครอบไฟท้ายสีดำได้ให้ด้วยครับเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้เปลี่ยนไฟท้ายนะฮะ ก็โลโก้4x4ด้านซ้ายมือครับกันชนก็เป็นแบบเดียวกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ผมติดตั้งให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ส่วนตัวระบบช่วงล่างครับ ช่วงล่างของ2คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวโช้คอัพนอกชัสซีนะฮะ เสริมแหนบให้3ชั้นครับ ตัวโช้คด้านขวานะครับตัวนี้บรรทุกได้ 1.2 ตันเลยครับ ก็ท่านใดที่บรรทุกเพิ่มก็เสริมแหนบได้นะฮะ นี่นะครับระบบช่วงล่างครับมีกันดีดกันโคลนล้อหลังให้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัวหล่อๆดุๆตอนเดียว 4x4 ทั้งซ้ายมือและขวามือผมตัวนี้นะฮะท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับหรือว่าจะมาหาผมที่ฟอร์ดพระประแดงยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยครับเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยผมช่วยเต็มที่นะฮะส่วนการจองเนี่ยสามารถจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยฮะไฟแนนซ์ก็วิ่งไปหาที่บ้านลูกค้าได้เช่นกันนะครับทุกจังหวัดทั่วไทยเลยครับออกรถกับผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะก่อนจากกันก็ขออนุญาตทิ้งโปรโมชั่น2รุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นส่วนลดช่วยดาว 50,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งฟรีให้รอบคันเลยนะครับส่วนตัวล้อแม็กที่ upsize เนี่ยลูกค้าก็เพิ่มแค่ตัวส่วนต่างเท่านั้นเองนะครับอยากให้ผมแต่งเพิ่มยังไงเนี่ยเพิ่มเฉพาะตัวส่วนต่างถูกกับที่ลูกค้าไปตกแต่งเองแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอารถไปตระเวนไม่ต้องเอาตัวเราไปตระเวนให้เหนื่อยด้วยนะครับผมติดตั้งที่นี่ให้ทั้งหมดเลยครับแล้วนอกเหนือจากนี้ผมยังคุ้มครองในตัวประกันชั้น1นะครับ กรณีที่ลูกค้าใช้งานในอนาคตในเกิดอุบัติเหตุก็จะไม่เสีย accept ด้วยนะครับ warranty ก็ไม่เสียนะครับตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับอย่าลืมนะฮะสายลุยสายบรรทุกห้ามพลาดจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888